ครับคุณผู้ชมครับ <laughs> หลังจากที่ พี่สมควรเขาได้เห็น นะครับ ความเปลี่ยนแปลงในพื้นนาของพี่สมควรเขา ความรู้สึกเป็นไงพี่
รู้สึกว่าดีดีฟาตะกอนเพราะแตะกอนดินจะแข็งและพอมาใช้หัวเชื้อนี่รู้สึกว่าฟางนิ่มดินจะฟู
ยุยเลยนะ
ยุ่ย
<laughs> นี่กี่นาทีเนี่ย <laughs> เพราะว่าเมื่อสักครู่ความรู้สึกนี้ยังไม่มี
<laughs> ยังไม่มี
ใช่ไหมยังไม่มั่นใจเลยจริงไหม
แต่พอละยังไม่มั่นใจเท่าไหร่พอรถมาตีดินแล้วถึงจะรู้ถึงจะเห็นว่าดีใช้ได้
ใช่ไหมผมถึงบอกว่าต้องตีไงวันที่4มีพี่น้องเกษตรกรพี่ทั่วประเทศเนี่ยมัน เราเข้าใจอะเราเข้าใจว่า เขาเจอมาเยอะนะ เขาเจอมาเยอะบางทีมันก็ไม่เป็นอย่างที่คนที่มานำเสนอนะพูดไปว่าเอ้ยมันเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้มันไม่เป็นอย่างที่เขาพูดเอาตังค์เสร็จก็ไปแต่ทีมงานของเรานะถือได้ว่า เราตั้งตัวเองเป็นหน่วยกู้วิกฤตข้าวดีดไทย เดี๋ยวผมจะตั้งแล้วเดี๋ยวใครจะรวมทีมเขียนไว้เลยหน่วยกู้วิกฤตข้าวดีดไทยใครอยากจะให้เราช่วยเหลือเราจะไป บางที ไม่ได้หยุดนะ
อืม
ออกไปเนี่ยเพื่อจะไปด้วยตัวเองเพื่อให้เขามั่นใจเพื่อให้เขามั่นใจ บางสิ่งบางอย่าง เหนื่อยมากกับการที่เราไป เปลี่ยนความคิดเขา เปลี่ยนแปลงความคิดเขา เหมือนพี่แรกๆเห็นไหมพี่ไม่เชื่อขนาดซื้อของมาแล้วยังไม่เชื่อเลย
ไม่เสีย
นะครับ สิ่งหนึ่งครับคุณผู้ชมเนื่องจากว่า สิ่งที่เรามานำเสนอให้กับพี่น้องเกษตรกรเนี่ยไม่ใช่เรามาเพิ่มต้นทุนให้เขานะ เรามาลดต้นทุนให้พี่น้องเกษตรกรเขาได้มีโอกาสได้ปรับ คอสของราคาลงราคาต้นทุนลงเพื่อจะได้แล้วก็มาช่วยเพิ่มผลผลิต นะครับจะทำให้มีรายได้มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ ทุกครั้งที่เราเดินทางมาเนี่ยก็จะบอกว่า เรามาให้ความชัดเจนมาให้ ก็เรียกอะไรมาให้โอกาสที่มันสามารถจะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรให้มีความมั่งคั่งร่ำรวยในการทำธุรกิจได้สมกับชื่อรายการของเราก็คือรวยด้วยเกษตรวันนี้มั่นใจแล้วใช่ไหม
มั่นใจ
120 วันมั้ง <laughs> สนใจเข้าโครงการไหม นะเพราะว่าบางทีก็คิดว่ามันจะมาทำให้เราเสียหายมากขึ้นกว่าเดิมแต่ คนไทยอย่างหนึ่งพี่ เป็นเรื่องปกติในกรณีที่เมื่อก่อนที่ ทำนาแล้วก็ไปหยิบยืมไปเอาสินค้าของเจ้าของร้านมาอะไรมาเนี่ยถึงเวลาแล้วจะมาเปลี่ยนใช้ในอีกระบบหนึ่งเลยเนี่ยความรู้สึกเกรงใจมีเพราะว่าตอนไม่มีเงินก็ไปเอาของเขาไม่ได้อะไรมาได้อันนี้เราทำความเข้าใจ แต่เราก็นำเสนอว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้ปรับทั้งโครงสร้างหรือถ้าเกิดเจ้าของร้านเขาอยากจะเป็นตัวแทนจริงๆเราอยากจะให้มี คนคอย มีสินค้าของกลุ่มพวกนี้เอาไว้บริการพี่น้องประชาชนใกล้ๆจะได้เรียกใช้ได้ง่ายๆต่อไปจะไปคุยกับเจ้าของร้านให้ นะครับวันนี้ เดี๋ยวเราคงจะต้องไปก่อนแล้วงวดหน้าเราจะกลับมาเก็บเรื่องราวของพี่ต่อเกี่ยวกับเรื่องหว่านข้าวเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงนะครับแล้วก็ผลของมันเป็นยังไงต่อจากนี้ไป100 กว่าวันทีมงานของเราจะอยู่กับพี่ นะครับหน่วยกู้วิกฤตข้าวดีไทยผมตั้งใหม่แล้ว <laughs> หน่วยกู้วิกฤตข้าวดีไทยจะมาคอยดูแลแก้ปัญหาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวนี้อีกหนึ่งครอบครัวกับรายการที่เรานำเสนอคือรายการรวยด้วยเกษตรครับ
และที่เห็นอยู่นี่คือสภาพดินหลังจากตีดินในวันที่ 4 นะครับ ซึ่งพี่สมควรพอใจเป็นอย่างมาก แต่เรื่องราวของพี่สมควรยังไม่จบ เราจะกลับมาติดตามในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ